สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับวันนี้แอตโตกลับมากันอีกแล้วนะครับกับหาเรื่องเล่านะครับหาเรื่องเล่าของเรานี่ก็เอาจริงๆมันเป็นคอนเทนต์ที่สนองปัญหาตัวเองในระดับหนึ่งแล้วก็เราอยากจะเออแบบเอ้ยแนะนำหนังที่เราชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องเกมหรือการ์ตูนที่เราชอบอะไรอย่างงี้ซึ่งหลักๆมันเป็นหนังครับเพราะว่าเกมกับการ์ตูนที่ชอบกูทำลงช่องเกือบทุกอย่างแล้วแล้วก็แบบเออมันก็เป็นหนังแหละนะครับวันนี้มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปในวันที่แอตโตอัดเนี่ยมันไม่กี่สัปดาห์เองเราเพิ่งพูดถึงมันไปคือเรื่องนี้ครับ The Terminal List นะครับซึ่งมันเป็นหนังที่ดีมากมันเป็นหนังที่แบบโอ้โห ขึ้นหิ้งแล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับเอาจริงๆวันที่อัดนั้นน่ะไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้ว่า มันกำลังจะมีภาคใหม่ แล้วก็พอคลิปมัน on air ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ใช่คลิป on air หรอกพอช่วงนั้นเนี่ยเราหาวันที่ลงคลิปปุ๊บเราหาแบบนั่งพิมพ์หาชื่อหาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งมีภาคใหม่ว่ะกำลังจะมาด้วยนะครับซึ่งมันคือภาคนี้ครับเหมือนเดิมในพามาอยู่ครับเขาไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่ผมชอบของเขามากสตรีมมิ่งเขามากนั่นคือ The Terminal List นะครับ Dark Wolf นั่นเอง The Terminal List Dark Wolf ครับเป็น ซีซั่นที่ จะบอกว่าซีซั่นที่สองมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวมันเป็น ซีซั่นมันเป็นเนื้อเรื่องแยกออกมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยเขาก็จะให้เห็นว่ามันคือซีซั่นที่หนึ่ง นะครับซึ่ง Terminal List มันก็คือซีซั่นที่หนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมค้างหน้านี้นานนะเดี๋ยวผมโดนในเหลืองอีกนะครับเขาไม่เหมือนไอ้นี่มันมีลิขสิทธิ์อยู่ The Terminal List Dark Wolf เนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องของ เพื่อนของตัวเอกของ The Terminal List ตัวเอกของ The Terminal List เนี่ยมันคือคนที่เล่นเป็น Star-Lord ใช่ไหมคือคนนี้ นะครับ และทีเนี้ยมันจะถ้าเราไปดูเรื่องนั้นเนี่ยมันจะงงๆว่ามันจะมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่ช่วยมันตลอดนะครับนั่นคือคนนี้ ไอเพื่อนมันเนี่ย เราจะแค่รู้เผลอผิวว่า มันเคยอยู่ในกองทัพมันเคยฝึกมาด้วยกันแต่ พอในภาคแรกเนี่ยมันพอในภาค Terminal List ธรรมดาเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะไปอยู่ ซี ไอ เอ ก็คือ ซี ไอ เอ มันน่าจะเป็นถ้าจะไม่เข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองนะครับก็คือทำงานแบบลับๆในต่างประเทศเป็นหน่วยข่าวกรองแหละนะครับซึ่งเรารู้แค่นั้นแล้วก็สุดท้าย กูกูมันเข้ากับ spoil ภาคแรกช่างมันมันต้องมีคนดูภาคแรกไปแล้วแล้วก็สุดท้ายก็นั่นแหละครับเขาก็ไม่รู้ว่าจบยังไงว่าเพื่อนมันคนนี้นั่นแหละที่เป็นคนที่ขายกองอ่าหน่วยของพระเอกให้เพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็คือไม่รู้ว่าจบยังไงด้วยมันมีแค่เสียงปืนเฉยๆนะ ทีนี้พอเข้ามา Dark Wolf ครับ อย่างที่คุณเห็นนะ ผมดูไปแค่สามตอนแรกเพราะว่าเขาปล่อยมาสัปดาห์แรกแค่สามตอนอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกหลังดูเพราะว่าตอนที่อัดเนี่ยมัน มันจบมันจบตอนที่สามเพิ่งดูจบตอนที่สามไปเท่านั้นเลยนะครับ มันจะเล่าย้อนกลับไปก่อน The Terminal List อีก ซึ่งมันจะเป็นเรื่องของ เอ่อคนนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องมันกูจริงๆกูจำชื่อมันไม่ได้ <laughs> กูจำชื่อมันไม่ได้ขออภัยมันจะเล่าเรื่องของตัวเอกที่เปลี่ยนคนก็คือไม่ใช่เป็นคนที่เล่นเคยเล่นเป็น Star-Lord แล้วจะเป็นคนนี้นะครับอ่าเป็นตัวหลักแทนซึ่ง มันเล่าเนี่ยมันก็จะเจอตัวละครจากซีไอตัวละครจาก Terminal List อย่างตัวเอกนะอย่างคริสนะครับอย่าง ตัวของ บูเซอร์ที่เป็นคนที่เป็นเพื่อนที่ยิงตัวตายที่ไม่ชอบปืน ที่ไม่ชอบปืนลูกเก้าชอบปืนจุดสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีตัวละครใหม่ประกอบก็คือตัวคนนี้นะครับคนนี้ นะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เห็นก็คือคนนี้โดยเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเล่าว่าอยู่ในกองทัพก่อนเริ่มที่อยู่ในกองทัพก่อนว่ากองทัพเนี่ยมันอยู่ด้วยกันจริงๆนะแล้วก็มีเหตุผลอะไรที่ทำให้ มันต้องออกจากกองทัพแล้วก็เหตุผลบางอย่างในการทำภารกิจบางอย่างที่ต้องออกจากกองทัพแล้วก็เหมือนโดน ซี ไอ เอ มาชวนให้ไปทำภารกิจ แทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ซี ไอ เอ มันค่อนข้างจะแบบเออนั่งออกมาแล้วอย่างเงี้ย ยังไงก็แบบไอเนี้ยมันอยู่ในกองทัพอยู่แล้วแล้วมันเหมือนโดนไล่ออกกลางคันอย่างเงี้ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าศัตรูมันเป็นใคร มึงงั้นมึงมาช่วยงานกูเลยเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบมึงกลับไปบ้านมันก็มีความสุขหรอกซึ่ง มันมีเรื่องของอาการ หลังสงครามมันจะติดมาในนี้ด้วยมันอาจจะค่อนข้างเกี่ยวแต่ว่าอันเนี้ยไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าในเนื้อเรื่องต่อๆไปมันจะไปขนาดไหนแต่ว่ามันจะพูดถึงเนื้อเรื่องของมันจะพูดถึงอาการที่มันเกิดขึ้นในระหว่างสงครามนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ย มันก็โดนให้ออกจากราชการแหละว่าไงโดนให้ออกจากโดนให้ออกจากทหารแล้วก็มันก็เลยมาอยู่กับ ซี ไอ เอ นะครับทั้งคู่เลยทั้งสองคนนี้เลยแล้วมันก็จะเล่าความสัมพันธ์ว่าตัวของ ตัวของตัวเอกของภาคแรกเนี่ย ที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเพราะมันเป็นเพื่อนกับคนนี้เพราะมันฝึกด้วยกันมาก่อนนะครับไอ้สองคนนี้ฝึกด้วยกันมาก่อน แล้วก็อีกคนนึงคือคนนี้น่าจะเป็นตัวละครใหม่เราจะไม่เห็นในซีซั่นแรกคนนี้ เป็นคนที่เหมือนพาตัวเอกเข้ากองทัพเหมือนพาตัวเอกเข้าหน่วยให้ได้เออเหมือนแบบคนที่พาคอยผลักดันตัวตัวพระเอกภาคแรกแล้วกันเข้าหน่วยนะครับแล้วก็ ตัวของ พระเอกเนี่ยเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยตัวของพระเอกมันเป็นอัลฟาทีมก็คือทีมหนึ่งมั้งไอทีมนี้มันจะเป็นทีมอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับนั่นแหละมันก็มีความสัมพันธ์กันทีนี้ก็เริ่มไปมันจะไม่เหมือนซีซั่นแรกมากซีซั่นแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของทหาร แบบหนักๆเลยอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของทหารประมาณหนึ่งตอนหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนการล่าในเมืองซะมากกว่าคือ มันจะไม่ใช่การต่อมันจะไม่ใช่การต่อสู้แบบ ในป่าในเขาเท่าไหร่อ่ะมันคือแบบบุกเข้าเมืองทำภารกิจอะไรอย่างนี้ mood tone ของหนัง มันจะไม่ได้เหมือนภาคแรกมากมันจะไม่ได้เหมือนภาคแรกมากภาคแรกอ่ะมันคือการล้างแค้นมันคือกูแค้นกูจะไปตามล้างแค้นมึงอยู่ที่ไหนกูจะตามล้างแค้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันเหมือนเป็นการได้รับภารกิจที่ต้องทำสิ่งที่มันค้างคาจากสงครามที่เหมือนว่ากองทัพอ่ะ มันมีด้านมืดของกองทัพอยู่ที่มันทำไม่ได้พอมันทำไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมัน เลยโดนต้องเข้ามา ซี ไอ เอ และ ซี ไอ เอ ทำงานเร็วกว่ากองทัพอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องในภาคนี้ทีนี้เราติด อยู่เมื่อกี้เรื่องของอาการจากสงคราม ถ้าใครดูภาคแรกจบมันจะจำได้ว่าพวกลิสนะครับ พวกลิสเนี่ยมันจะไปมันคือที่ตัวของไอคนเนี้ยเขาจะรู้ทีหลังว่า ไอคนเนี้ยมันจะขายเพื่อนใช่ไหมให้แบบไอ้นี่ให้แบบได้รับยาเพื่อยานั้นนะจริงๆมันเป็นยารักษาอาการทรมาที่เกิดขึ้นจากสงคราม ไอยาที่รักษาอาการทรมาเนี่ย มัน ที่มันอยากที่มันที่ไม่มันมันอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นภาคนั้นก็ได้เพราะว่า มันตัวของพระเอกในภาค Dark Wolf เองเนี่ยค่อนข้างมีอาการจากสงครามเยอะ คือพี่แกจะค่อนข้างมีอารมณ์ร่วมกับสงครามเยอะ เพราะว่ามันไอเนื้อเรื่องในช่วงที่เป็นทหารมัน ดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในตะวันออกกลางคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าในสภาพของตะวันออกกลางอ่ะ มันจะมีพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพีชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสั่งให้เขาไปสั่งแบบหยิบจับตัวประกันฆ่าลูกเมียเขาเพื่อไปพีชีพนะครับซึ่งถ้าคุณตามอ่าพวกข่าวมาคุณจะค่อนข้างพอจะเข้าใจมันเหมือนว่า มันมีอาการตรงนั้นอยู่ว่าเอ้ยแบบ พอแม่งอยู่ในสงครามอ่ะมันเอาตัวเองออกจากสงครามไม่ได้จนถึงขั้นไปอยู่กับ ซี ไอ เอ ซี ไอ ไอ ไอหน่วยข่าวกรองอ่ะไอหัวหน้าหน่วยข่าวกรองอ่ะแม่งก็เคยเป็นทหารแล้วก็ไม่สามารถเอา สงครามที่ เหมือนว่าตัวเองโดนให้ออกกลางคันอ่ะออกไปจากหัวได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันเหมือนอาการที่มันติดอยู่ในหัวอาการสงครามอ่ะที่มันติดอยู่ในหัวเออคือทีเนี้ยพอมันก็รู้อย่างเงี้ยมันเลยเรียกตัวของพอมันโดนไล่ออกสองคนมันก็เลยเรียกตัวสองคนอ่ะมา เพื่อจะทำงานไหมถ้าทำงานเหมือนว่าไปปิดอะไรที่มันค้างคาอยู่อะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งที่มันพูดขึ้นมาค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่ามันบอกว่า พอเราโดนปลดเป็นพลเรือนแล้วอ่ะชีวิตเรามันอยู่กับพลเรือนธรรมดาไม่ได้หรอก เขาเมื่อเขารู้ว่าเราเคยเป็นอะไร เขาก็จะกลัว เขาก็ไม่อยากเข้าใกล้เราอะไรอย่างเงี้ยเออคือใช่ครับเพราะว่าคนที่มันเคยฆ่าคนน่ะเออมันก็กลายเป็นว่าเหมือนโอ้โหไอ้นี่แม่งแบบฆ่าคนแม่งอยู่กลางนู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งถ้าโดนปลดแบบโดนปลดแบบไม่ได้แบบเกษียณน่ะ มันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งคือคนมันจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบโอเคงั้นกูก็รับงานนี้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันมันพูดถึงอาการของสงครามจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ขนาดนั้น สงครามเวียดนามก็มีเรื่องพวกนี้อยู่หลังสงครามเวียดนามก็มีเรื่องพวกนี้อยู่ทหารกลับมาจากสงครามก็ เยอะแยะที่มีปัญหานะครับสุขภาพจิตกันเยอะแยะนะครับก็นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่สนุกแล้วกันเอาง่ายๆคือมันมีบางมุมที่ให้รู้แต่แต่แต่ภาคนี้บอกก่อนนะ สถานที่ในภาคนี้มันอิงจากโลกจริงเป็นหลักนะครับซึ่ง มันจะมีชื่อกลุ่มชื่ออะไรจริงๆด้วยถ้าคุณอยากจะดูให้สนุกอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องผู้ก่อการร้ายอันนี้พูดตรงๆว่าเรื่องผู้ก่อการร้ายที่มันมีชื่อพวกนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่ต้องไปรู้ลึกก็ได้แค่รู้ว่ามันมีกลุ่มนี้อยู่ในตะวันออกกลางอะไรเงี้ยนะครับคุณจะเข้าใจ มันมากขึ้นว่าเอ้ยมันมีนี่กลุ่มนะนี่เป็นกลุ่มนี่มันเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบเออเพราะว่ามันพูดถึงมันเรื่องมันถูกครอบมันครอบด้วยเนื้อหาจริงๆมันไม่ได้ไปแถบทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ทำแบบว่าเป็นเนื้อหาสมมุติเท่าไหร่คือเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันเป็นเนื้อเรื่องที่แต่งแหละแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้แบบเป็นแบบประเทศสมมุติอะไรเงี้ยแม่งพูดมาอะไรอิหร่านอะไรเงี้ยแบบไอชิปหอยแบบเอ้ยแม่งเอาแบบเออแสดงว่าเราต้องรู้บางอย่างในเนื้อเรื่องมันนิดนึงนะครับคุณจะดูเรื่องนี้สนุกขึ้นนั่นเองนะครับก็ มันถือว่า โอเคแหละเข้าใจที่มันไม่ใช่ซีซั่นสองของ The Terminal List เพราะว่า The Terminal List มันดำเนินเนื้อเรื่องด้วยตัวตัว list แต่ว่าตัวภาคเนี้ยมันดำเนินเนื้อเรื่องด้วยคนนี้ มันคือคนละเนื้อเรื่องกันเลยเอาพูดตรงๆว่ามันคือคนละเนื้อเรื่องกันเลยถามว่าทั้งสองเรื่องมันเกี่ยวกันมันมีช่วงที่ พันกันอยู่มีเนื้อมีตัวละครที่รู้จักกันนะครับแต่ว่าถามว่าเนื้อเรื่องมันไปทางเดียวกันไหมก็ไม่และถ้าถามว่าคุณจะดูอะไรก่อนระหว่าง Dark Wolf กับ Terminal List อ่าให้คุณไปดู Terminal List ธรรมดาก่อนแล้วค่อยมาดู Dark Wolf ตามที่เขาออกมาเพราะไม่งั้นคุณจะงงว่า จริงๆมันก็งงแหละแต่ว่ามันจะงงไม่เยอะแต่ถ้าคุณมาดู Dark Wolf ก่อนอ่ะแน่นอนว่าคุณงงแน่ ว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอเราไปดู Terminal List ก่อน ความรู้สึกกับ ตัวเอกคนนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับนะประมาณนี้ครับผมสำหรับ The Terminal List Dark Wolf ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาทำค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ หวังว่าหลายๆคนจะชอบกันในเรื่องนี้นะครับยังไงไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ